เริ่มมองไปทางเดียวเลยวันนี้
เออ
ของแท้
ของแท้
เดี๋ยวเขาเปิดเพลงเหรอเขาเปิดเพลงเนี่ยเอา
ก็เราไม่เปิด
ใจแล้วทางนั้น
ก็เราไม่เปิดของเรา
เปิดเลยตอนนี้
ซอส
เปิดเพลง
เออใส่เลยใส่เลย
อีโบอีโบอีโบไปที่ไหนตายไป
ของแท้
ครับครับ
อยู่เยี่ยม
เอาทำไมไม่กิน
ผมก็เพิ่มจาก
เพิ่มเรื่องบ่
พันอะ
อยู่บ้านอยู่เที่ยวไอ้นี่กุ้งไก่
เคาะเคาะเคาะนี่แหละของแท้ไปไหนนี่แหละนี่แหละ
แต่
แก๊งยาดองแก๊งเหล้าขาว
บักนาวบักนาวเออเออบักนาวผัดไทย
หน้าดำ
หน้าคอฟ้าเบิด
อืมหน้าฟ้าเว้ย
แม่ไม่ตก
เลยอ่ะมาผ่อนเลยอ่ะ
ข้าวต้องมันต้องมาม่านะ
ไม่นะมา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 
อืม
สงกรารสงกรารจัด
นู่นนู่นนู่นแก๊ง
ยอดเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ย มันปิดแล้วนะ
เขาจะขอเห็น
มันมากับตัวนี้กระพับหลักว่ามันจะมามันก็
อืม
เปล่า
ใหม่มันก็ดับ.